โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่ดูย้อนหลังอยู่ด้วย แล้วก็สวัสดีผู้ชมในไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของ Faction Warfare นะครับ หรือว่ากีฬาสีกับ Bandit Assault นะครับ หรือว่าอีเวนต์ ชักเขย่อกีฬาสี นะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันว่าแบบในไลฟ์เนี่ยเวลาดูไลฟ์แบบอยู่ๆก็มีคนเรียกแบบเฮ้ยไป Bandit ไป Bandit ไป Bandit กันนะครับแล้วผู้เล่นใหม่ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าไอ้ Bandit นี่คืออะไรนะครับก็ต้องอธิบายถึง Faction Warfare ก่อนนะว่า Faction Warfare คืออะไร เพราะว่า Bandit Assault เนี่ยมันเป็น อีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับ Faction Warfare นะครับ ก็ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนฮะว่าในเกมนี้เนี่ยมันมีเกาะอยู่สองเกาะนะครับ เกาะด้านล่างเนี่ยเรียกว่าเอ่อ Royal Continent นะครับ ส่วนเกาะด้านบนเนี่ยคือ Outland นะครับ หรือว่า map ดำนั่นเอง นะครับ นี่มันเป็น map ดำหมดเลยเนาะ ซึ่ง Faction Warfare กับ Bandit เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ map ดำเลยนะครับ อันนี้คืออยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ คืออยู่เกาะเล็กหมดเลย อ่า Faction Warfare เนี่ย มันจะเป็นการสู้รบกันระหว่างเมืองหลวงบนเกาะด้านล่างนะครับ ซึ่ง คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเมืองหลวงบนเกาะด้านล่างเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าเมืองนะครับ ก็คือ เมืองทะเลทรายนะครับ หรือว่าเมืองสีส้มชื่อว่า Bridgewatch นะครับ แล้วก็เมืองป่านะครับ หรือว่าเมือง Lymhurst นะครับ อันนี้เป็นเมืองสีเขียว นะครับ เมืองนี้ Fort Sterling นะครับ เมืองหิมะจะเป็นเมืองสีขาวนะครับ แล้วก็ เมืองเทดฟอร์ดนะครับ เมืองของอ่าบึงนะครับ หรือป่าดงดิบจะเป็นสีม่วง แล้วก็เมืองมัดล็อกนะครับ จะเป็นสีฟ้าเป็นเมืองภูเขานะ คือแต่ละเมืองเนี่ยจะมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่กันนะครับ ถามว่าต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ทำยังไง ถ้าซุนอ่าถ้าคุณซูมเข้าไปในแต่ละ map คุณจะเห็นว่าแต่ละ map เนี่ยมันจะมีธงอยู่เห็นไหม แล้วธงเนี่ย มันจะเป็นธงแบบหลากสีเลยนะครับธงใกล้ๆเมืองมัดล็อกไม่ว่าเป็นสีฟ้านะ ธงใกล้ๆเมืองเทดฟอร์ดไม่ว่าเป็นสีม่วง แล้วก็ธงใกล้ๆเมืองฟอร์ตสเตอร์ลิงก็จะเป็นสีขาวเนี่ยนะครับ ธงพวกเนี้ย จะเป็นตัวบ่งบอกว่าพื้นที่พื้นที่นั้นอ่ะมันเป็นพื้นที่ของเมืองไหนนะครับ โดยที่คุณสามารถเอาเมาส์ไปคลิกด้านบนแล้วก็เลือกมาที่ Faction Warfare ได้เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเลยว่าตอนนี้พื้นที่ของสีส้มเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะ นี่สีเขียวเขาลุกลานพื้นที่เราเข้ามาแล้วเห็นไหม แล้วก็พื้นที่ของสีขาวก็มีอยู่นิดนึงนะครับ สีเขียวนี่นอกจากลุกลานด้านล่างแล้วก็ไปด้านบนด้วยนะ สีม่วงก็พยายามลุกลานเข้ามาตรงกลางนะครับ ในขณะที่สีฟ้าก็มี อ่าอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ อ่ะผมลืมพูดถึงเมืองตรงกลางนะครับ เมืองตรงกลางเนี่ยเป็นเมืองโจรนะครับ ชื่อว่าเมืองคาริออนนะ เมืองโจรเนี่ยจะเป็นธงสีดำนะครับ แล้วก็พื้นที่ของโจรจะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะต่างจากเมืองหลวงเมืองอื่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมกับการไปยึดธงให้ธงของสีอื่นมาเป็นของสีเรานะครับทำยังไงนะครับ เราต้องประกาศตัวเป็นทหารของเมืองสีนั้นก่อน โดยการจะประกาศตัวเป็นทหารของเมืองสีนั้นเนี่ยให้เราไปคุยกับ แม่ทัพของแต่ละเมืองครับ อย่างของเมืองส้มหรือว่าของ Bridge Watch เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ หน้าทางออกอยู่ด้านซ้าย นี่ก็คือตัวนี้เลยแม่ทัพเนี่ยคุณเห็นไหมเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีส้มตัวใหญ่ๆนะครับ เช่นเดียวกันครับ เมืองอื่นก็จะมีแม่ทัพ อยู่ในแต่ละเมืองเหมือนกันนะ อย่างของสีเขียวแม่ทัพจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเป็นธงสีเขียวนะครับ แล้วก็ของเมืองฟอร์ตสเตอร์ลิงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ด้านซ้ายจากทางเข้าไปโกดังเก็บของนะครับ ของ เทดฟอร์ดจะอยู่ด้านขวานะ ใกล้ๆกับ เอ บี ซี ซ่อมของ นะครับ แล้วก็มาร์ล็อก มาร์ล็อกก็จะอยู่ ด้านซ้ายประตูทางออกขวาบน นะครับ ประมาณนี้ คุณไปคุยกับ เอ บี ซี ตัวนี้ แล้วมันก็จะบอกว่า เอ้ย อยากมาเป็นทหารของเมืองเหรอ ให้คุณกด enlist ไปก่อน ถ้าคุณยังไม่เคยกด enlist เลยอ่ะ มันจะมีปุ่มให้กด enlist ครับ เพื่อที่จะประกาศตัวว่า เอ้ย เราจะเป็นทหารของเมืองสีส้มนะ โดยเงื่อนไข ในการจะกด enlist นะครับ คือคุณต้องมี skill นี้ปลดล็อกก่อนนะครับ นี่ คุณต้องมี skill Expert Adventurer นะครับ ปลดล็อกก่อน ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเล่น คุณเพิ่งสร้างตัวละครตัวนั้นเลย skill Expert Adventurer ยังไม่ถูกปลดล็อก คุณจะยังไม่สามารถไปเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้นะครับ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมกด enlist ไม่ได้นะ เพราะว่าสาเหตุนี้นั่นเอง ถามว่าทำยังไงถึงจะปลดล็อก skill Expert Adventurer ได้นะครับ ก็คือคุณทำอะไรก็ได้ในเกมเนี้ยที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ อี เอ็กซ์ พี มันก็จะค่อยๆเพิ่มจนปลดล็อกได้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นการตีมอนตัดต้นไม้ จะเก็บ ดอกไม้ทุบหินทุกอย่างที่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันจะมาค่อยๆเพิ่มให้กับ skill Expert Adventurer นี้นะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะ จริงๆแล้วอ่ะเล่นแค่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะตีมอนไปเรื่อยๆ มันก็ถึงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะติดธงได้วะอะไรเงี้ย อ่ะพอคุณมี Expert Adventurer แล้วคุณก็มากด Enlist ก่อนนะครับ อย่างแรกคือกด Enlist ก่อน ทีนี้พอคุณกด Enlist แล้วคุณเป็นทหารของเมืองเมืองนั้นแล้ว คุณจะต้องมาติดธงด้วยนะครับ ตอนที่คุณจะไปตีอ่า outpost นะครับ หรือว่าคุณจะไปตีธงใน map เพื่อที่จะยึดนะครับ จากธงสีอื่นมาเป็นธงสีของเราเนี่ย คุณจะต้องมาติดธงนะครับ โดยการมากด flag ตรงนี้นะครับ แล้วพอคุณกด flag ปุ๊บ มันก็จะถามว่าแบบ เอ้ย ติดธงจริงเหรอ คุณก็กด yes ปุ๊บ นี่ พอคุณติดธงปุ๊บ คุณจะสังเกตว่าด้านขวาของชื่อคุณอ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ธงส้ม เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน ด้านขวาของชื่อคุณก็จะมีสัญลักษณ์ธงส้มนี้เหมือนกันนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้คุณติดธงส้มอยู่นะ ถ้าคุณอยากจะถอดธงนะครับ คุณต้องลงจากม้า แล้วคุณกดไปที่ธงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะไล่นะครับ ถ้าคุณ cancel นะ มันจะไม่ถอด คุณต้องยืนไล่จนไล่เสร็จ มันถึงจะถอดธงนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณติดธงสีส้มออกไปข้างนอก ถ้าคุณเจอคนที่ติดธงสีอื่นมาปุ๊บ คุณตีเขาได้ทันที เขาตีคุณได้ทันที ไม่ว่าจะเป็น map สีอะไรก็ตามนะครับ map สีฟ้าก็ตีกันได้ map สีเหลืองก็ตีกันได้ map สีแดงก็ตีกันได้นะครับ แล้วเงื่อนไขการตายขึ้นอยู่กับสี map ถ้าเป็น map สีฟ้าหรือ map สีเหลือง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ตีกันแล้วคุณตาย คุณก็กลับเมือง แล้วคุณก็แค่ซ่อมของ แต่คุณไม่เสียของ แต่ถ้าเป็น map สีแดง ถ้าคุณโดนคนจากธงสีอื่นที่ติดธงมาเหมือนกันฆ่าคุณตายของคุณตก เขา loot ของของคุณได้ ในทางกลับกัน ถ้าคุณไปฆ่าเขาได้ ใน map สีแดงนะ คุณก็เก็บของของเขาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องระวังเรื่องของการติดธงนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมถึงติดธงอ่ะ เพราะว่าถ้าคุณติดธงแล้วคุณไปทำกิจกรรมต่างๆใน map ไม่ว่าจะเป็นการฆ่า monster หรือการฆ่าคน หรือการตีธง หรือการเก็บของนะครับ รวมถึงการเก็บของด้วยนะครับ คุณจะได้แต้มธง ซึ่งแต้มธงสามารถมาเช็คได้ตรงนี้ครับ กดที่ปุ่มซ้ายสุดนี่ แล้วกดที่ Faction Warfare มันจะมีบอกว่าตอนนี้คุณมีแต้มธงอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต้มธงตรงนี้สามารถมาแลกของรางวัลกับแม่ทัพของแต่ละเมืองได้ โดยการกดมาที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับ มันจะมีบอกว่าแต่ละอันใช้แต้มธงเท่าไหร่ในการแลก แล้วก็มันจะมียศด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยศ Assassin นะครับสำหรับธงสีส้มนะ ผมสามารถแลกของได้ถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่าสองอันนี้ยังแลกไม่ได้ เพราะว่าสองอันนี้ต้องเป็นยศ Myrmidon นะครับ Myrmidon หรือ Myrmidon เออผมอ่านชื่อไม่ถูก ถึงจะแลกได้นะ ก็ต้องเก็บยศต่อไปนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมปลดธงนะผมก็ติดธงใหม่ อันนี้คือเรื่องของ Faction Warfare ทีนี้มาอธิบายเรื่อง Outpost อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ Outpost ก็คือพวกธงใน map นี้แหละนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะไปยึด Outpost เข้ามาได้นะ อันนี้ผมต้อง ไปที่ Outpost เพื่อให้เห็นภาพ เนี่ยเข้ามาดูใน map นี้มันก็จะมีบอกว่า map นี้มี Outpost อะไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวเลขกำหนดนะครับ map นี้เนี่ย Outpost เป็นของสีส้มหมดเลย เพราะว่ามันเป็น map ที่ติดกับเมืองหลวงอะนะ คนของธงส้มเนี่ยมันก็ออกมายึดได้ง่ายตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการที่ ทหารของสีอื่นจะมายึด map นี้เนี่ยเออเขาก็จะทำได้ยากหน่อยครับ ต้องยึด map อื่นทะลุทะลุเข้ามาก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Outpost นะครับ เนี่ยคุณเดินมา เจอ Outpost หน้าตาแบบนี้ ก็คือมันจะเป็นจุดที่คุณสามารถจะตีธงได้ แต่เนี้ยมันเป็นธงสีส้ม แล้วเราติดธงส้มมา เอ็น พี ซี มันก็จะเป็น เอ็น พี ซี ผู้เดียวกับเรานะครับ เราก็จะ ไม่สามารถตีเขาได้ แล้วเขาก็จะไม่ตีเรา แต่ถ้าสมมุติว่า Outpost อันเนี้ยมันเป็นสีอื่นยึดอยู่ เวลาคุณเดินเข้ามาเนี่ย ไอ้พวกทหารที่มันประจำ Outpost อยู่เนี่ยมันก็จะมาตีเราเลยนะครับ แล้วการที่เราจะยึด Outpost ได้อะเราต้องฆ่าแม่ทัพ ของ Outpost นั้นๆนะครับ ต้องฆ่าหัวหน้าของ Outpost นั้นๆ แล้วพอคุณฆ่าเสร็จปุ๊บ แล้วคุณมายืนตรงวง เนี่ยวงเนี้ยมันจะค่อยๆหดออกไปเรื่อยๆ ไอ้สีส้มเนี่ยมันจะค่อยๆหดออกไปเรื่อยๆนะครับ จนมันกลายเป็นสีของเรานะครับ ก็จะถือว่า Outpost อันนั้นเป็น Outpost ของสีเรานะครับ แล้วพอคุณกดไปดูที่ minimap เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีของเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมติดธงเขียวมานะ แล้วผมมาตีตัวนี้ตายนะครับ แล้วผมมายืนอยู่ตรงกลางจนยึด Outpost นี้ได้สำเร็จอ่ะ ผมกดมาดูตรงเนี้ยธงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เช่นเดียวกัน ธงตรง map เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ แล้วทีนี้เราจะยึดให้โซนโซนนั้นน่ะ เอ้ยมันต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวเดี๋ยวตะกี้ผมบอกว่าถ้าสมมติว่าติดธงเขียวมาใช่ไหมอ่ะทีนี้คำถามคือแล้วจะทำให้โซนโซนนั้นเป็นสีเขียวทำยังไง ก็คือ คุณต้องยึด outpost ได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของ outpost ใน map แบบนั้นนะครับ ในกรณีที่ map แบบนี้มันมี outpost อยู่ห้า outpost เห็นไหม ถ้าคุณอยากจะให้โซนนี้มันกลายเป็นโซนสีเขียว ในกรณีที่คุณติดธงเขียวมาตีนะ คุณต้องยึด outpost ให้ได้อย่างน้อยสาม outpost นะครับ แล้ว พอคุณยึดได้สาม outpost ปุ๊บอะ มันจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีเขียวทันทีนะ มันจะมี หลอดขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ ว่าสีเขียวกำลังยึดพื้นที่อยู่ ต้องรอให้หลอดนั้นอะมันค่อยๆเพิ่มจนเต็มนะครับ แล้วพอมันเพิ่มจนเต็มปุ๊บ พื้นที่พื้นที่นั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นที่ของสีเขียวนะครับ หมายความว่าถ้าระหว่างที่หลอดเนี้ยมันกำลังค่อยๆเพิ่มอยู่ถ้าสีส้มกลับมายึด outpost คืนนะครับจนได้ เกินกว่าครึ่งหนึ่ง หลอดสีเขียวอ่ะมันก็จะไม่เพิ่มมันจะค่อยๆลดจนมันหายไปก็คือถ้าเป็นแบบในกรณีที่ผมพูดถึงนะหมายความว่าสีส้มอ่ะมากันพื้นที่จากการลุกลามของสีเขียวได้สำเร็จนึกออกใช่ไหมอ่า ประมาณนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่คุณจะยึดพื้นที่ตรงนี้เป็นสีเขียวได้นะครับมันต้องมี map ที่เชื่อมกับแบบเนี้ยก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นสีเขียวแล้วนะครับหมายความว่าตอนนี้ถ้าสีเขียวจะแบบกลูกันเข้ามาแล้วก็มายึด map map เนี้ยทำไม่ได้เพราะว่า map ที่เชื่อมก่อนหน้านี้มันยังเป็นของสีส้มอยู่ ถ้าสีเขียวจะเข้ามายึด map นี้นะสีเขียวต้องค่อยๆเข้ามาจากตรงนี้ครับเนี่ยสีเขียวยึด Spindlewood อยู่ใช่ไหมต้องตี Long Shadow เข้ามานะครับแล้วก็ตีมาที่ Snap Shaft เราค่อยมาที่ map นี้เพราะว่าเนี่ยทางเชื่อมกันอ่ะมัน ผ่านมาสอง map เห็นไหมฮะซึ่งถ้าคุณสังเกตเนี่ยเห็นปะสีส้มอ่ะมันเข้าไปตี Spindlewood อยู่แล้วก็ธงส้มอ่ะมันยึด outpost เกินครึ่งหนึ่งของ Spindlewood เนี่ยหลอดสีส้มมันเลยค่อยๆเพิ่ม เท่ากับว่าถ้าสีเขียวจะมาตีคืนอ่ะมันยึดไม่ทันสีส้มมันจะยึดได้เร็วกว่าครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเป็นสีเขียวอยากจะตีอย่างน้อยๆต้องไปตี outpost ของ Spindlewood คืนมาก่อนเพื่อไม่ให้ Spindlewood โดนยึดนะครับ อันนี้คือเรื่องของกีฬาสีหรือว่าเรื่องของ Faction Warfare นะครับ ทีนี้ คำถามต่อมาก็คือและไอ้ Bandit Assault คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเรากลับเมืองก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า Bandit Assault คืออะไร โอเคครับ ต่อมาก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Bandit Assault กันนะครับผม Bandit Assault เนี่ย ถ้าแปลตรงตัวก็คือเหมือนโดนโจรบุกกันแหละ โจรมาปล้นนะครับ ซึ่งมันเป็นอีเวนต์ของ Faction Warfare เนี่ยแหละนะครับ โดยที่ ก่อนที่โจรจะมาปล้นเนี่ย มันจะขึ้นเตือนเลยว่า เฮ้ย อีก สิบห้า นาที โจรจะมาปล้นแล้วนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีปุ๊บ โจรมาทำการบุกปุ๊บ มันจะมีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงให้เราเล่นนะครับ โดย พอครบ สิบห้า นาทีปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ map สีแดงทั้งหมด นะครับ map สีแดงทั้งหมดเลยที่อยู่ในเกาะเล็กนี้นะครับ มันจะกลายเป็นพื้นที่ของโจรนะครับ มันจะกลายเป็นพื้นที่สีดำทั้งหมดนะครับ แล้ว หน้าที่ของทหารแต่ละสีก็คือเราจะต้องติดธงแล้วก็ไปยึด outpost คืนจากโจรหรือว่าไปยึด outpost คืนจากสีดำเพื่อให้ map แต่ละ map อ่ะมันกลายมาเป็นสีของเราเอง ซึ่งจะมีเวลาให้เล่น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ พอผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงปุ๊บ ระบบมันก็จะดูว่าไอพื้นที่ ที่โจรมันยึดไปก่อนหน้านี้ มีสีอะไรที่ยึดคืนมาได้เยอะที่สุด สีที่ยึดคืนได้เยอะที่สุดก็จะเป็นสีที่ชนะในกีฬาสีครั้งนั้นนะครับ แล้วก็จะได้แต้มโบนัสไปนะครับ ซึ่ง พอจบอีเวนต์ปุ๊บอะมันก็จะสุ่มเวลา สามถึงหก ชั่วโมง แล้วโจรมันก็จะมาบุกใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่สามารถบอกได้แน่นอนว่าโจรจะมาบุกตอนไหน เพราะมันสุ่ม เวลาหลังจากอีเวนต์ก่อนหน้า สามถึงหก ชั่วโมงครับ ยกตัวอย่างคือถ้าสมมุติว่าโจรมันมาบุกไปตอนเที่ยงนะครับ หลังจากนั้น สามถึงหก ชั่วโมงก็คือบ่ายสามถึงหกโมงเย็นก็จะมีโอกาสที่โจรมันจะมาบุกอีกรอบนะครับ อย่าง ในวันเนี้ย ก็คือโจรมันบุกไปแล้วตอนประมาณหกโมงเย็นถ้าผมจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นสุ่มอีกสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมงหลังจากหกโมงเย็นก็คือสามทุ่มถึงเที่ยงคืน ถ้าสมมุติว่าเราดวงดีหน่อยช่วงสามทุ่มมันก็มาอีกรอบ เราก็สามารถไปเล่นได้อีกรอบนะครับสำหรับใครที่รอเล่นนะนะ แต่ถ้าแบบดวงซวยแบบ กว่าจะมาก็คือเที่ยงคืนเลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอ้ Bandit Assault เนี่ยมันเล่นกันที่ map แดงใช่ไหม แล้วอย่างที่ผมบอกถ้าไปตายที่ map แดง โดยการที่คุณโดนผู้เล่นคนอื่นที่ติดธงสีอื่นมาฆ่าของคุณหาย มันก็เลยทำให้อีเวนต์เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างเดือดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณฆ่าคนอื่นได้ คุณก็จะได้ของมาเหมือนกัน เนี่ยของในตัวผมที่ได้มาเนี่ย ก็คือได้มาจาก Bandit Assault รอบล่าสุด คือเราไปฆ่าเขาแล้วเราก็เก็บของเขามาได้นะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้มีผู้เล่นหลาย ๆ คนที่รอเล่น Bandit Assault บ่อย เพราะว่าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนว่า มีความคาดหวัง ว่าจะได้ของกลับมานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ของกลับมาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับที่ตะกี้ผมบอกว่าธงดำเนี่ยมันจะมีความพิเศษ ต่างจากธงสีอื่นอยู่ คืออะไรรู้ไหม ธงสีอื่นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้เล่นที่ติดธงสีเดียวกันมานะครับ มาเจอกัน ก็เป็นเพื่อนกันไปด้วยกันได้ ต่อให้ไม่ได้อยู่ในกิลด์เดียวกัน ต่อให้ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เดียวกัน ก็เล่นเป็นเหมือนเพื่อนกันได้เลยนะครับ healer ก็สามารถ heal ช่วยกันได้เลยนะครับ เป็น damage dealer ก็ตีกันไม่ได้ ก็ไปช่วยตีคนอื่นนะครับ ตีกันได้แค่สีอื่นนะ แต่ว่าเมืองดำอ่ะมาเป็นเมืองโจรใช่ไหมคือโจรเนี่ยมันไม่มีสัจจะในหมู่โจรอยู่แล้วนะครับ โจรเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นครับ ธงดำเนี่ยถ้าคุณติดธงมา แล้วคุณไปเจอผู้เล่นคนอื่นที่ติดธงดำ ตีกันได้เลย เงื่อนไขเดียวที่จะทำให้คนธงดำตีกันไม่ได้คือต้องอยู่ในปาร์ตี้เดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะไม่ค่อยเห็น ว่ามันมีพื้นที่ที่ธงดำอ่ะมันไปยึด เพราะอะไร เพราะมันไปด้วยกันไม่ได้ คือมันไม่สามารถแบบ เอ้ย ไปติดธงดำแล้วก็วิ่งไปยึดกันแบบ ห้าสิบหกสิบ คนทำไม่ได้นะครับ เออคุณเลยจะเห็นว่าพื้นที่ของสีดำอ่ะมันจะมีน้อยบ้าง แล้วไอ้พวกติดธงดำอ่ะมันก็จะมีน้อย มันจะวิ่งกันมาทีละแบบสิบยี่สิบคนนั่นแหละ เพราะว่ามันทำได้แค่ทีละตี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไปเจอตี้ธงดำตี้อื่นแล้วก็ตีกันตายก็คือโจรตีกันเอง <laughs> ไม่ได้ทันแบบว่าไปการพื้นที่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขพิเศษของเมืองโจรนะครับ หรือว่าเมืองแคริออน หรือธงดำนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะครอบคลุมของ Faction Warfare แล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของการย้ายสีนะ ตอนนี้ผม enlist เป็นทหารของเมืองส้มอยู่ นึกออกใช่ไหม คือต่อให้ผมถอดธงส้มอ่ะ มันก็ยังถือว่าผมเป็นทหารที่ประกาศตัวขึ้นตรงกับเมืองส้มอยู่นะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนไปติดธงเมืองอื่น ผมต้องไปประกาศตัวที่เมืองอื่นก่อน ว่าเฮ้ยผมจะขอขึ้นตรงกับเมืองสีอื่นนะ ผมจะไม่ขอขึ้นตรงกับเมืองสีส้มแล้ว อย่างเช่น สมมุติว่าอยู่ๆแบบเพื่อนผมย้ายไปอยู่สีขาวกันหมด ผมก็จะแบบไปเล่นกับเมืองสีขาวแล้ว ก็คือต้องไปคุยกับ อ่า faction enlistment หรือว่าแม่ทัพของสีขาวก่อน แล้วก็ไปประกาศตัวกับเขาว่าเราจะเป็นทหารของสีขาวแล้วนะ เป็นการย้ายฝ่ายนะครับ ซึ่งการย้ายฝ่ายเนี่ยทำได้ แต่มันจะต้องเสียอะไรบางอย่างไปนะครับ ถามว่าต้องเสียอะไร ก็คือมาต้องเสียยศที่เราเก็บสะสมมาไปส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าคุณดู ยศแรกของสีส้มเนี่ย มันจะเริ่มจาก Mercenary ตอนที่ยังไม่มีแต้มเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเก็บมาจนยศผมเนี่ยเป็น อ่า Assassin แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะย้ายฝ่ายนะ มากดดูตรงนี้ครับ นี่นี่นี่ เลือกมาที่อันที่สามนี้ใช่ไหม แล้วกดดูตรง detail มันจะมีบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณย้ายไปที่สีอื่นเนี่ย ยศคุณจะถูกลดลงไปอยู่ในระดับไหนนะครับ ถ้าย้ายไปที่สีฟ้าจะถูกลดขั้นไปเหลือ Knight Commander สีเขียวจะเป็นเหลือ Men at Arm นะครับ สีขาวเหลือ Mercenary เลยนะ สีม่วงจะเหลือ Knight Commander Mercenary นี่คือ นี่เลยฮะ เหลือศูนย์ นับศูนย์ใหม่เลย ซึ่งตรงเนี้ย มันขึ้นอยู่กับจำนวนคนในสีสีนั้นครับ การที่สีขาวเนี่ย ถ้าคุณย้ายไปอ่ะ มันเริ่มที่ Mercenary ใหม่เลย มาเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า คนที่ Enlist เป็นทหารที่ขึ้นตรงกับเมืองสีขาวอ่ะ มีเยอะมาก มีเยอะมากจนเกินไป จนระบบเกมเนี่ย มันไม่อยากให้คนอ่ะไปอยู่เมืองขาวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย การย้ายไปเมืองขาวอ่ะ มันก็เลยโดนลดยศกลับไปจนนับศูนย์ใหม่เลย เพื่อเป็นการ discourage หรือว่าเป็นการแบบว่าทำให้คนอ่ะไม่อยากย้ายไปที่เมืองขาว ตรงนี้เป็นระบบที่จะทำให้แต่ละเมืองอ่ะมันมีจำนวนคนที่ balance กันนะครับ เป็นระบบของเกมที่เซตเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าผมอยู่เมืองส้มเนี่ย ผมจะย้ายไปเมืองอื่นเนี่ย คืออย่างจะย้ายไปฟ้าหรือม่วงเนี่ย มันก็เหลือเป็น Knight Commander นะ Knight Commander ก็เนี่ยประมาณ สองสามยศนะครับ จริงๆก็หายไปเยอะนะ พอ Knight Commander มันแต้ม สองแสนสี่หมื่น ในขณะที่ Assassin เนี่ยมันแต้ม หกแสน ก็ถือว่าเยอะนะครับ หรือ Man at Arms เนี่ย สีเขียวเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะปะเออเนี่ย Man at Arms นี่เยอะพอสมควร มันก็คือคร่าวๆเนี่ยเหมือนว่าคนสีส้มอ่ะมันน้อยสุดนะครับ ย้ายไปเมืองอื่นเนี่ยโดนลดยศไปเยอะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ย้ายนั่นเองนะ ประมาณนี้ ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าคุณอยู่สีขาว แล้วคุณอยากจะย้ายมาสีส้มอ่ะ น่าจะไม่โดนลดหรือโดนลดแค่แบบนิดเดียว เพราะว่าคนสีขาวมันเยอะมากๆ แล้วคนสีส้มอ่ะมันแทบไม่มีเลยนะครับ มันก็จะเหมือนแบบมี incentive หรือว่ามีแบบเหตุผลให้คนอยากย้ายจากสีขาวมาสีส้มอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดของ Faction Warfare นะครับ แล้วก็ Bandit Assault นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคนในไลฟ์ก็ดูต่อนะครับ อย่าเพิ่งไปไหน